อ่ะกองนี้อยู่ที่สามเสนนะครับผม มาเก็บภาพบรรยากาศนะฮะ ตอนนี้รถไฟทางไกลย้ายไปหมดแล้วนะครับผม อ่า ในชานชาลาที่สองนะครับผมก็มีขบวนรถเปล่าวิ่งผ่านนะครับ ที่เห็นนั้นเป็นปู่ GEK นะฮะ ก็จะลาก ถ้าดูไม่ผิดก็น่าจะเป็นรถดีเซลรางแดวูนะครับผม ปรับอากาศ ไม่ทราบไม่แน่ใจเหมือนกันว่าส่ง มักกะสันหรือกรุงเทพนะฮะ อ่า เป็น แดวูห้าคันนะครับผม ก็ผ่านที่สถานีสามเสนนะฮะ ในปัจจุบันนี้สามเสนมีแต่รถไฟ อ่า ชานเมืองรถธรรมดานะครับ รถทางไกลไม่วิ่งผ่าน แล้วนะครับ บรรยากาศก็จะเลยดูแบบเงียบๆเหงาๆหน่อยนะฮะ ถ้าเป็นบรรยากาศปกติที่นี่ก็จะคึกคักเพราะว่ามีขบวนรถสายใต้วิ่งในช่วงบ่าย อ่า ส่วนรถไฟทางไกลใครจะขึ้นก็ไปขึ้นที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ หรือสถานี กลางบางซื่อนั่นแหละฮะ เขาเปลี่ยนชื่อนะครับ ตอนนี้ยังไม่เอาป้ายลงก็เลยกลายเป็นสถานี กลางบางซื่ออยู่